น่ารักมากเลยทุกคน แผ่นดินไหวคืออะไรหรอ แผ่นดินไหวก็คือพื้นดิน พื้นดินนี่แหละ พื้นดินคืออะไรหรอ พื้นดินก็คือเป็นที่น้องทีกับน้องพียืนอยู่นี่แหละ ความสงสัยของเด็กกันเนาะทุกคน มัน น่ารักมาก รถไม่ติดแล้วทุกคนสว่างแล้ว กิน ด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม หายได้มั้ง หายได้มั้ง หายหรือยัง หายหรือยัง หายได้มั้ง น่ารักมากน่ารักมาก เป็นเด็กที่โคตรน่ารักเลย ทั้งสองคนเลย ตกหลุมรักวันละล้านรอบทุกคน ที่พี่ทำหน้าที่ตรงเนี้ยทำตรงเนี้ยทำแบบนี้เลยทำแบบเนี้ยผ่าแบบนี้เลย ป้าหนูไปถามพี่พีดูสิถามพี่พีดูก็ได้เนี่ยทำแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยเลยอ่ะ เฮ้ยไม่สนุกเลยเล่นตรงนี้ไม่สนุกเลย <laughs> โคตรน่ารักเลยทุกคน ไปตีทีวีเล่นดีกว่า แล้วพ่อเขาห้ามไง ไม่กลัวพ่อแต่กลัวแม่ ไม่กลัวพ่อแต่กลัวหมี พังเลยหรอ ใช่ไหม พังเลยหรอ
เขียวเพื่อรับบัตร กรุณาดึงบัตรออกเชิญค่ะ